ชีวิตหัวอกคนเป็นแม่เนาะบอกตรงๆเลยเด้อนะเปรียบเทียบทักลูก FC แล้วก็ลูกยายจ๋านำหัวอกคนเป็นแม่ เห็นลูกกระตือรือร้นหางานหาการทำนะหาเงินหาทองดิ้นรนเพื่อจุนครอบครัวตัวเองเราก็ภาคภูมิใจว่าลูกเก่งเด้ ถ้ามีครูเข้ามานะเป็นครูที่ดีแล้วช่วยกันหาช่วยกันเซฟนะช่วยกันไปให้ถูกทางเนี่ยเราจะมีความสุขกับลูกมาก ในหัวใจวันนี้ยายจ๋าก็ได้นั่งคุยกับน้องสาวที่อยู่เมืองไทยนะ ที่นับถือกันเนาะก็หัวอก มีลูก วัยรุ่นรุ่นนี้แหละนะลูกเขาก็27 28 ปีปีนี้มีแฟนมีลูกคนหนึ่งมองแล้วเหนื่อยใจมากๆกับลูกอ่ะมีหน้าที่การงานที่ดี แต่สภาพของผัวที่เข้ามาทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ก็คือครอบครัวของเขาไอ้เราเนี่ยหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย เข้าไปเตือนห่วงนะแต่ก็ไม่ถูกใจลูกสาวโอ้ว่าแล้วข้อนี้ผัวเขาเด้อแม่เอ๋ยพวกเขา เขาฮักกันเขาหอมกันเขายอมรับกันได้อย่าลืมว่าเขาเป็นบุคคลที่สามเว้ายากอยู่นะตำหนิติลูกเนี่ยหวังให้ลูกปรับเนาะหาครูที่ดีแต่เขาเข้ามาร่วมกันแล้ว นะในจุดปัจจัยบ่ถึงที่สุดของชีวิตเขานะเขาก็เลิกลากันบ่ได้ต้องว่าสั่งสั้นมันเป็นกรรมเป็นเวรของเขานะพอเข้ามาแล้วชีวิตเขาสิเป็นสั่งใดเขาต้องเป็นห่วงและห่างๆ เตือนได้บ้างเป็นบางเวลาเหมือนยายจ๋านี่ล่ะหลายสิ่งหลายอย่างมันบ่มีอย่างที่ทุกข์ใจหัวอกคนเป็นแม่ยังเฮาหรอกแต่จงจำไว้เลยว่านั่นคือชีวิตเขาเขาเลือกแล้วเขาสิเหนื่อย แล้วยอมเหนื่อย ลากครอบครัวคู่เขาไปให้รอดถึงไหนมันสิทธิ์ของเขาจำไว้เด้อแม่เอ๋ยอย่าสู่ได้ไปเป็นคนกลางหรือทำให้ลูกต้องเลือกนะคะอย่าได้เอ่ยคำนี้กับลูกสาวเจ้าโดยเด็ดขาดเพราะสุดท้ายแล้ว วัดที่เห็นบ่ว่าลูกค่อยลูกเจ้ามันบ่เลือกหรอกพ่อแม่น่ะ เขาเลือกคู่ของเขานะที่เห็นมาเลยของค่อยคือกัน แต่ค่อยบ่เคยที่จะมาเป็นจุดกลางว่า มึงต้องเลือกนะคะ เพราะถ้าสมมติว่าเขาทำตามเราชีวิตเขาอาจจะดีก็ได้แต่ถ้าชีวิตเขาไม่มีความสุขความผิดมันจะมาตกที่เราลูกสิยำหัวเฮาเด้อแม่เอ้ยเสียใหญ่ <laughs> ปล่อยมันชีวิตของมันเลือกมาร้ายหรือดี มันก็ต้องรับผิดชอบของมันไปนะฮะณวันนี้มันอาจจะเหนื่อยและยอมเหนื่อยเพราะนั่นคือพ่อของลูกคือผัวของเขาอีกหน่อยถ้าผู้ชายเนาะไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนาขึ้น เดี๋ยวมันก็หมดแรงหมดเวลารักของมันเองนะแต่ถ้ามันคิดจะลาก ผัวมันเนาะครอบครัวของมันเฮาก็ได้แค่ปล่อย จริงๆ ทำได้แค่นี้จริงๆ แล้วเราก็ไปเกลียดลูกเขยไม่ได้ ภาวนาแค่ว่าให้เขาลุกขึ้นมาปรับกัน ลุกขึ้นมาช่วยกัน ลูกเราก็จะได้ผ่อนคลายนะ ก็ต้องเอาใช้สติคำพูดแต่ใช้อารมณ์แล้วไปด่าเขา เราเสียเด้อ ยิ่งลูกขึ้น ยืนอยู่กับผัวเขานะแม่เป็นหมาเลยเด้สิบอกให้ ประสบการณ์เนี่ยเจอกันมาเยอะสำหรับหัวอกคนเป็นแม่ บ่ว่าลูกเขยลูกสาวนะคะ มีผัวมาอยู่เหนือหัวพ่อแม่ มีเมียมา ยองอยู่บนหัวกบาลพ่อแม่นี่แหม นะ โชคดีได้ยายก็ได้ ตัดให้มันสู้ไป เหนื่อยกับชีวิตของมัน ส่งกำลังใจให้ห่างๆนะคะ สุดท้ายหมดแรง เดี๋ยวเขาก็เลือกของเขาเองหั้นนะ